ครับสวัสดีครับ วันนี้เวลาประมาณนะครับ สิบห้านาฬิกาศูนย์ศูนย์นนะครับบ่ายสามโมงนะครับ เราได้ นำพ่อแม่พันธุ์อึ่งนะครับมาลงปล่อยในบ่อ พ่อแม่พันธุ์ที่เราเตรียมบ่อไว้ นะครับ ที่ได้ลงคลิปไว้เมื่อวันก่อนนะครับผม ตอนนี้ พ่อแม่พันธุ์อึ่งได้ เริ่มหลบลงไปแล้วนะครับผม เริ่มหลบลงไปแล้ว นะครับ เร็วมากครับ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆมุ่นลงไปแล้วครับ เล็กเดินเดินเดินตามดีไซน์นะเพราะตอนนี้เขาเริ่มอยู่แล้ว
ร้อยแปดสิบแปด
อย่าเทลงน้ำนะ เล็กนี่
ข้างบนครับ
เออเลาะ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 กระจายไปเลย อ่านั่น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 แหละเลาะเลาะเลาะ เพราะตอนนี้เขาอยู่ เขาอยู่ในฟางเยอะแล้วอยู่ใต้ฟาง นั่นแหละครับ ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบแปดครับ
ร้อยแปดสิบแปดก็ ตีไปหกร้อยแปดสิบหกร้อยเก้าสิบที่เกือบเกือบเจ็ดร้อยตัวนะครับผม นี่ที่เราซื้อพ่อแม่พันธุ์มาลงไว้นะครับ เดี๋ยวก็ แป๊บเดียวครับ นี่เล็กดู ที่ลงเมื่อกี้นี้ดูนะ นี่นี่นี่เขาหมดเลยนะ เห็นไหม เปิดดูเลยครับนี่ นี่เขาเขาลงไปแล้วนะนี่ ที่มาเมื่อกี้นี้เห็นไหม
โอ้
ลองเปิดดูเขาอยู่ในนี้หมดแล้ว เห็นไหม
ครับ
นี่ มาเมื่อกี้มาลงไปเมื่อกี้นะครับเขาลงไปแล้วครับ เห็นไหมเขาจะอยู่ของเขาเองแล้วเพราะตรงนี้เป็นดีไซน์ เราเลาะนี่เราให้เขาเลาะน้ำเขาจะมีความชื้นความชื้น เขาลงไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูผลงาน นะครับผม ว่า จะประสบความสำเร็จไหมอันนี้เป็นช่วงทดลองชุดทดลองนะครับผมโอเคครับ